สวัสดีชาว Slam Dunk ทุกคนนะครับ อยู่กับ PLUEMSTEAK GAME MOBILE กันอีกเช่นเคยนะครับผมอ่าวันนี้ผมก็จะมารีวิวโคชิโนะครับเพื่อนๆอืมเราจะมาเช็คของมันกันนะครับว่า เลเวลหนึ่งพรสวรรค์ศูนย์เปอร์เซ็นต์เนี่ยมันจะทำอะไรได้แค่ไหนครับอาจะสามแต้มลงไหมจะสองแต้มได้ไหมอ่ะก็คือผมยังไม่อัพมันไงผมก็เลยเอามารีวิวให้เพื่อนๆดูเลยนะครับเป็นโอกาสดีนะครับว่าจะเห็นของมันที่แท้จริงครับว่ายังไม่ได้อัพอะไรเลยเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างครับ โอเคครับจ่ายมาครับ อ่า แล้วก็ rune นะครับก็เป็นปกติของมันเลยนะครับก็ยังไม่ได้อัพอะไรสักเท่าไหร่เลยนะครับก็จะมีอัพบ้างเล็กน้อยนะครับผมก็จำไม่ได้แล้วเหมือนกันนะครับโอเคครับ โคชิโนะจ่ายมาเทสึยะเทสึยะจ่ายไหมโคชิโนะโคชิโนะฟึบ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  แล้วชูดเลยครับปื้มสเต็กโอ้โหโคชิโนะปื้มสเต็กชูดไม่ลงครับลูกนี้ก็ เลเวลหนึ่งอะน้องก็เข้าใจได้มันไม่ได้อะไรขนาดนั้นแถมมันเป็นอืม เข้าใจได้พรสวรรค์ก็ศูนย์เปอร์เซ็นต์นะไม่ได้อัพเลยจริงๆนะครับเพื่อนๆมียังงี้ชูดไปลูกนี้ไม่ลงครับและอาคังงิ rebound ได้ดีครับอ้าวแล้วเทสึยะยังไงครับจ่ายมาให้ปื้มสเต็กโคชิโนะโอ้โหโดนปัดบอลแบบโง่ๆครับ <laughs> ปื้มสเต็กปื้มสเต็กชูดปุ๊บปุ๊บชูดโอ้โหรุนแรงอย่างนี้ไม่เข้าอาคังงิยัง rebound ได้อยู่ครับ ปื้มสเต็กชูดมั่วๆอีกแล้ว <laughs> rebound ได้อยู่ครับโอเคก็เล่นๆขำๆนะครับเพื่อนๆก็จะมารีวิวตัวให้ดูเฉยๆนะแล้วลงครับแล้วนำไปก่อนนะครับทีม เอ่อทีมสเต็กแล้วกันเอาทีมสเต็กแล้วครับทีมสเต็กชั่วคราว โอเคเทสึยะเทสึยะบูสปุ๊กเรียบร้อยครับโดนตีเสมอมาอย่างรวดเร็วครับ โอเคครับ เช็คของของโชโคชิโนะกันหน่อยครับปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วชูดเลยครับโล่งๆเรียบร้อยครับโอ้โหเฮ้ยโอเคอยู่ชอบอ่ะต้องไปอัพแล้วแม่งแม่งดีอยู่แม่งดีอยู่ โอเคครับมียังงี้จ่ายมาอาคังงิจ่ายมาให้มียังงี้แล้วมียังงี้ยังไงมีงี้ส่งมาให้อาคังงิเทสึยะเทสึยะชูดมั่วๆแล้วก็อาคังงิฝั่งเรานี่ rebound ได้ดีจริงๆนะครับต้องชมครับแล้วโคชิโนะชูดมั่วๆอีกแล้วครับไม่ควรเป็นเอาเอาแบบอย่างนะครับเพื่อนๆแล้วโคชิโนะอีกครั้งหนึ่งแล้วชูดไปมั่วๆอีกแล้วนะครับก็คือผมจะมารีวิวให้ดูเนาะว่า เออมันชูดสามแต้มประมาณไหนบ้างนะครับโอกาสที่มันจะชูดลงเนี่ยเลเวลหนึ่งพรสวรรค์ศูนย์เปอร์เซ็นต์นะผมบล็อกได้ปะ โอเคโอ้โห กูชนกับเราจังหวะนี้โคชิโนะชูดแล้วลงเรียบร้อยครับสามแต้มครับโอ้โหเพื่อนๆโอ้ยังไม่ได้อัพเลยครับตอนนี้ก็เจ็ดต่อสองเลยนะครับแต่เน้นย้ำว่าเป็นโหมดธรรมดานะครับไม่ใช่โหมด rank นะครับอืม โอเคอาคังงิจังหวะนี้จุบจุบจุบปุ๊บทางงวงช้างโอ้โหแล้วเรียบร้อยครับ สเต็ปในฝันนะครับ สเต็ปในฝันโอเคครับ อ่าแล้วยังไงครับปืนสเต็กชูมั่วๆลองของอีกแล้วครับแล้วไม่ลงแหละครับแล้วอาคังงิ rebound ได้ไปหกลูกเลยครับโอ้โหทีมสเต็กชูดมั่วๆอีกแล้วครับเพื่อนแล้วเทสึยะจังหวะนี้ยังไงครับจะส่งให้ผมสามแต้มแล้วชูดสามแต้มไม่ลงครับแม่งเอ้ย โทษทีแบบเพื่อนๆมียังงี้โอ้โหมียังงี้แม่งดูเก่งกว่ากูอีกเออลายเข้าอะไรวะ โอเคครับ ก็เจ็ดต่อหกครับตอนนี้ก็ทีมสเต็กโดนทีม ทีมเบคอนไล่มา กูมั่วไปหมดแล้วโหไม่ควรเอาแบบอย่างเลยนะเพื่อนๆชุดอย่างเงี้ย คือสามแต้มเนี่ยถ้าจะเล่นนะครับผมแนะนำว่าต้องรอที่จังหวะที่มันโล่งดีกว่าเนาะอย่าไปเสี่ยงดวงเลยนะครับเพราะว่าถ้าทีมเป็นอย่างนี้แต่ว่านี่ผมเล่นธรรมดานะเล่นแบบลองของให้เพื่อนๆดูเฉยอืม เฮียน่าจะแพ้ เออ โอเคครับถ้าเพื่อนๆอยากให้ผมเล่นรีวิวตัวไหนก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยครับว่าอยากเห็นพี่ลงแรงตัวนี้ตัวนี้นะครับผมเออมีคอมเมนต์หนึ่งคอมเมนต์มาบอกว่า เอออยากให้พี่สอนหลายๆตัวหน่อยนะครับไม่อยากให้เป็นสอนเซนเตอร์ในตัวเดียวนะครับอ่าจริงๆผมก็เล่นหลายตัวนะครับเซนโดผมก็เล่นอยู่นะครับก็ติดระดับประเทศนะครับเพื่อนๆแต่ว่า ครั้งนี้ไม่รู้จะติดหรือเปล่าผมไม่ได้เล่นนะเพราะเล่นแต่เซนเตอร์จริงๆครับช่วงนี้เออกำลังติดใจนะครับอืม โอเคถ้ากลับไปเล่นก็น่าจะโอเคอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวผมลงแรงให้ดูนะครับเซนโด โอเคครับ มาดูโคชิโนะกันต่อเลยครับมารอโคชิโนะกันนะครับโอ้ยเราไม่เหลือโหโดนนำกระจุยกระจายเลยครับเพื่อนๆเพราะผมแหละผมผมชุดไม่ลง ผมชุดไม่ลงผมชุดไม่ลงความผิดกูเลยอะรู้รถชุดอีกครั้งหนึ่ง เรียบร้อยโอเค เพื่อนก็คงไม่ซีกันหรอกเนาะมันเล่นขำๆกันใช่ไหมเพื่อนรัก ทีมสเต็กโดนนำไปเยอะครับตอนนี้ก็เอาละอาคังงิฝั่งเขาเทสึยะยังไงแต่มาให้มิยางิ คืนไปมิยางิชูดโดนบล็อกครับเอาเลยครับ จังหวะนี้โคชิโนะชูดมวยอีกแล้ว ก็ ก็ยังไม่อัพแหละก็เข้าใจได้โอเคก็เข้าใจได้ถ้าอัพก็คงลงแล้วลงแล้วลงแล้ว ก็เพื่อนๆถ้าชอบตัวนี้ก็ก็ไปซื้อได้นะครับ สี่พันแปดร้อยแปดสิบแปด บาทเหรียญนะฮะ อืม ก็ถ้าใครดูคลิปนี้แล้วชอบหรือว่าเออมันเลเวลหนึ่งนะครับเพื่อนๆมันเล่นโอเคเลยครับมันพิวมากแล้วก็สองแต้มแถมแถมถ้าอัพพรสวรรค์ไปเนี่ย มันจะเข้าไป layup ได้อีกนะครับเหมือนมิซึอิเลยคล้ายๆกันเลยครับบล็อกยากคล้ายๆกันเลยแต่แต่มิซึอิน่าจะบล็อกยากกว่านะสำหรับส่วนตัวผมอะ โคชิโนะก็ก็แต่ก็โอเคเลยเพื่อนๆแม่งเก่งในราคาเท่านี้แล้วแม่งแบบ แถมอัพง่ายด้วยนะครับพรสวรรค์อยู่ที่เจ็ดนะครับตอนหนึ่งใบนะครับ มียังงี้ชูดแม่งมียังงี้แม่งเก่งกว่ากูอีกนะเนี่ย โอเคเทซึยะเลี้ยงยังไงครับฝั่งเบคอนมียังงี้เบคอนชูดแล้วลงอีกแล้วหาแม่งจับบางเลยอ่ะ นี่แต่งตัวแบบเป็นมิไอโคชิโนะเลยเนี่ยดูทรงผมแต่ง บุ้ง หาไม่ ได้ไหม ได้อยู่ มียังงี้เอาอีกแล้วครับมียังงี้โดนบล็อก อืมมันจะไม่ทันแล้วครับ เราจะหัวเพื่อนซะหน่อยไป <laughs> เอออยากได้เทสึยะเหมือนกันนะ แต่ไม่ได้เติมอ่ะดิ โอเคเดี๋ยวจะเติมแล้วอยากได้จริงๆโอเคครับว่าจบเกมไปก็อันนี้เน้นย้ำว่ามันคือเลเวลหนึ่งนะครับเพื่อนๆแล้วก็พรสวรรค์เนี่ยศูนย์เปอร์เซ็นต์ไม่ได้อัพเลยนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปเปิดให้ดูนะครับเผื่อเพื่อนๆไม่เชื่อกันนะครับ โอเค ก็จริงๆไม่ได้อัพเลยนะครับเพื่อนๆถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจช่องนี้ด้วยนะครับแล้วก็อยากให้พี่คอมแบบว่าเล่นตัวอะไรนะครับก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับเพื่อนๆนี่นะครับไม่ได้อัพเลยนะฮะนี่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะฮะพรสวรรค์ไม่ได้อัพเลยแล้วก็เลเวลหนึ่งไม่ได้แตะแม่งเลย ก็คือเดี๋ยวจะไปแตะละคือโอเคอยู่เก่งอยู่เก่งอยู่อะชอบชอบชอบมันพิวมันไดฟ์ได้ด้วยแบบเลี้ยงได้ด้วยนะฮะก็ชุดกลางก็อยู่เด่นนะครับกับสามแต้มนะครับโอเคนะครับโอเคก็ฝากกดไลค์กด Subscribe คลิปนี้ด้วยนะครับกดไลค์ช่องนี้ด้วยครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับขอบคุณทุกคนมากๆนะครับบ๊ายบายครับ